นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ร้องเพลงทำไมยะหล่อน อีฉันชื่อพจมัสเมโลหรือเรียกสั้นๆว่าวอลแพนป๊อปทวิตเตอร์มัสเมโลค่ะ เรียกสั้นๆว่าอะไรนะ วอลแพนป๊อปทวิตเตอร์มัสเมโล สั้นมาก เธอมาที่นี่ทำไมนางพจมัสเมโล เธอคิดจะมาฮุบสมบัติบ้านหลังนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ อีฉันมาตามจดหมายนี้ของท่านพ่อ อุยตฉันเป็นไอติม อ่านหนังสือไม่ออก ก็เป็นไอติมกันหมดอะค่ะแม่ พจมัสเมโลจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ตามคำสั่งของท่านพ่อค่ะ เป็นไปได้ยังไง No หญิงเล็กไม่ยอมนะคะ หม่อมแม่ไล่มันออกไปเลยค่ะ ให้พจมาสอยู่เถอะสงสารไอติมสีชมพูน่ารักน่ารักนี้เถอะค่ะ ได้ ฉันจะให้เธอมาอยู่ในบ้านในฐานะคนใช้ <laughs> คนใช้ ได้ค่ะ ถึงจะเห็นพจน์เป็นไอติมชมพูอ่อนหวาน แต่พจน์ก็เป็นไอติมมัชเมลโล่สอดไส้สตรอเบอรี่แถมแคลอรี่น้อยด้วยนะคะ พจน์ทนได้ค่ะ มันเกี่ยวยังไงนะโทษที อันนี้รูปใครอะคะทำดีๆนะ นั่นพี่ชายกลางออคโตปัสช่างเป็นไอติมที่ดีที่อร่อย เป็นพี่ชายกลางที่เลิศเลอไม่คิดเลยว่าคนอย่างพี่ชายกลางจะแบบออคโตปัสยังไม่ตายจ้า สวัสดีค่ะ ชื่อพจมัชเมลโลหรือเรียกสั้นๆว่าวอลเพนนันป๊อปทวิสเตอร์มัชเมลโลค่ะ สวัสดีครับคุณพจมัชเมลโล ผมออคโตปัสครับ มีอะไรเรียกผมได้นะครับ หยุดทำเสียงอ้อนพี่ชายกลางแบบนั้นนะ พจมัสพี่ออคโตปัส ร้อนไหมคะ นิดหน่อยครับ ถ้าร้อนๆแบบนี้ พี่ต้องลองชิมวอลเพนนันป๊อปทวิตเตอร์มัชเมลโล่นะคะ เดี๋ยวแกเป็นนางเอกเนาะ คุณคงเป็นชายน้อยสินะคะจ้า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  อะไรนะคะ จ้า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  จ้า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  อะไรกันวะนั่น ตรงนี้ด้วย เอาให้สะอาดเลยนะ ให้ลายกระเบื้องหายไปเลย หม่อมแม่กับหญิงเล็ก หยุดแกล้งพจมาสสักทีเถอะค่ะ ทำไม เธอจะทำไม ใช่ค่ะเธอจะทำไม พจจะพจจะ พจแด พจจะพจจะ พจจะฟาดด้วยมัชเมลโล่ของพจ <laughs> อย่างเธอเหรอจะกล้าเธอเป็นนางเอก นุ่มมัชเมลโล่ หม่อมแม่ นุ่มมัชเมลโล่ เป็นอะไรกันหมดวะ พจมัชเมลโล่แต่งงานกับพี่นะ บ้า พี่ออกตัวบูส แต่งค่ะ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 พี่ตกหลุมรักในความอ่อนนุ่มของมัชเมลโล่กับไส้สตรอเบอรี่เข้มข้นนี่แหละที่ครองหัวใจของพี่ไว้ นี่ไปชิมกันแล้วถูกไหม พี่ออกโทบูส ไม่ได้นะห้ามแต่ง หม่อมแม่อ่ะ นางพจมาสเธอกลับตู้ไอติมวอของเธอไปเลยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ต้องคำสาป คำสาปหากไอติมแท่งใดตกหลุมรักกับไอติมอีกแท่ง จะปรากฏอสุรกายร่างยักษ์มาจับไอติมกินทั้งเย็นๆ <laughs> มันมีแบบนั้นในบ้านทรายทองด้วยเหรอแม่ พจมาสพี่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถไม่ค่ะพจจะไม่ยอมให้อะไรมาขวางความรักของพจพจจะต่อสู้เพื่อความรักเพราะพจอยากรวยด้วยแล้วก็รักด้วยให้ทุกอย่างเป็นสีชมพู summer นี้ต้องสีชมพูคำสาปอะไรนั่นน่ะพจไม่สน